ครับสวัสดีครับผมณรงค์โพพยะครับซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับเราก็มาทำการฉีดทุ่นลอยน้ำนะครับซึ่งทุ่นนี้นะครับเป็นทุ่น ไว้สำหรับไว้ดูดเลนนะครับผมความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ3เมตรนะครับกว้าง60เซนนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าการทำงานของเราวันนี้จะเป็นยังไงในการฉีดทุ่นของเรานะครับ นนธวัชน์เนี่ยจะมาให้ความรู้กับเรานะว่าการฉีดทุ่นเนี่ย มีประโยชน์อย่างไรครับผมเดี๋ยวให้คุณนนธวัชน์ให้ความรู้กับพวกเรานะครับผม
การฉีดทุ่นก็มีประโยชน์นะครับสี่หลักใหญ่ๆเลยคือเพิ่มความแข็งแรงทนทานครับหนึ่งเลยก็คือ
ครับ
รับน้ำหนักได้มากขึ้น แล้วก็แข็งแรงทำให้ทุ่นอ่ะไม่สามารถยุบตัวได้อีกนะครับ
ครับ
แล้วก็ทนทานมากขึ้นลดการฉีกขาดหรือการผุได้นะครับ หรือการแตกได้ สองนะครับก็คือกันรั่วกันซึมนะครับป้องกันการน้ำเข้า
ครับ
ป้องกันซึมของทุ่นได้นะครับ สามนะครับก็คือการ save ค่าใช้จ่ายหรือประหยัดค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมนั่นเองครับ
ครับ
ทำให้อยู่ได้นานขึ้น แล้วก็ ทุ่นอายุการใช้งานได้นานขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีหลักๆของการฉีดโฟมครับ แล้วก็อายุการใช้งานอยู่ได้เป็น10 ปีเลยครับ ครับและส่วนท่านใดนะครับที่สนใจติดต่อเรื่องการฉีดโฟมครับไม่ว่าจะเป็นทุ่นเหล็กทุ่นสแตนเลสนะครับทุ่นสูบน้ำหรือว่าทุ่นถังพลาสติกนะครับแล้วก็โป๊ะนะครับโป๊ะปูนโป๊ะอะไรอย่างเงี้ยพ่นหลังคาบ้านนะครับใต้พื้นบ้านนะครับก็สามารถติดต่อทางทีมงานพวกเราได้นะครับทุกช่องทางด้านล่างนี้ครับไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Line แอดหรือ TikTok ครับแล้วก็ YouTube และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมงานของพวกเราด้วยครับส่วนวันนี้ผมนนธวัชเตชะธรรมเศรษฐ์และบริษัทคอมบิเนชั่นกรุ๊ปต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ